สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ยง ในช่องเสียงพิณอีสานอาจารย์ยงนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ วันนี้ก็ เช้าวันนี้ก็จะพามาดู ไม้ขนุนทองนะครับ ท่อนใหญ่นะครับ เป็นแผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็มีแผนจะ ขึ้นพิณอีกอีกสัก ตัวสองตัวนะครับ ก็จะขึ้นพิณสองสายอีกนะครับ ก็ใส่เมื่อเช้าใส่เปิดหน้าไม้แล้วนะครับ ผม ใส่เปิดหน้าไม้แล้วคร่าวๆนะครับ ก็ใช้กบใส่ไม้ครับ อากีต้าครับผม ขนาดสามนิ้วนะครับ ตัวเล็ก ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โจทย์ของเราคือ ต้องได้ตรงที่มัน สวยๆนะครับ สวยๆ แบบไม่มีตานะครับ พยายามจะหลบตาไม้นะครับ คือตาไม้กับลายไม้เนี่ยมันจะมาเป็นของคู่กันนะครับ แต่ว่าโจทย์ของเราคือ อยากได้พิณที่ ไม่ค่อยมีตาไม้นะครับ ถ้ามีตาก็คือกลัวว่าเสียงจะไปกระจุกตรงตานะครับ ก็จะได้ประมาณสองตัวครับผมตัวนี้ ไม้แผ่นใหญ่แต่ว่าเราเน้นเน้นเลยนะครับ นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองก็จะเป็นฝั่งนี้ อันนี้ลายก็จะจัดขึ้นมาหน่อย นะครับ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวอะไรแล้วค่อยไปแก้กันใหม่นะครับ อันนี้ก็ล่างไปคร่าวๆนะครับผม ขนุนทองครับผม วางแผนจะให้มันเป็นพิณสองสายขนุนทองนะครับ มานี้ครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวมารอบหน้าน่าจะได้เรื่อยนะครับ รอบนี้เรื่อยไม่ทันครับผม ติดงานออกแบบนี้นะครับ ทั้งวันเลย นั่งคิดนอนคิดตั้งนานนะครับ งานเนี้ย นี่เราไม่รู้ว่าเราเอาจะเอาตรงไหนดีนะครับ นี่ครับผลสรุป ประมาณนี้ ก็คิดว่ามันจะดีที่สุดแล้วนะครับผม ให้มันทรงคุณค่าที่สุด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับผมในช่องเสียงพิณอีสานอาจารย์ยงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ